สวัสดีค่ะพี่น้องทุกท่าน เผยขั้นตอนการลงทะเบียนทางออนไลน์ เราไม่ทิ้งกัน มีให้กรอกแค่ 3 หน้า กรอกข้อมูลส่วนตัวของเรา ข้อมูลการทำงาน ระบุข้อมูลที่เดือดร้อน หากเข้าเกณฑ์ผู้มีสิทธิ์ จะได้รับเงิน 15,000 บาท เดี๋ยวเรามาชมขั้นตอนการกรอกกันค่ะ ก่อนที่จะไปรับฟังฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปออกใหม่กันนะคะ เผยขั้นตอนการลงทะเบียนง่ายๆ ขั้นตอนการลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกัน อันดับแรกเข้าไปที่เมนู Google นะคะ แล้วพิมพ์คำว่าเราไม่ทิ้งกัน ระบบก็จะเข้าสู่หน้าจอการลงทะเบียน จากนั้นคลิกปุ่มการลงทะเบียน ก็จะเข้าสู่หน้าแรกของการลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันค่ะ ซึ่งมีขั้นตอนให้กรอกอยู่ 3 ส่วนค่ะ ส่วนแรกให้กรอกข้อมูลส่วนตัว ให้กรอกชื่อโดยไม่ต้องระบุคำนำหน้า กรอกนามสกุล แล้วก็ใส่วันเดือนปีเกิด หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลักนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นให้ใส่รหัสหลังบัตรประจำตัวประชาชน จากนั้นให้เลือกช่องทางการรับเงินค่ะ จะเลือกรับเงินผ่านทางบัญชีธนาคาร หรือจะเลือกรับเงินผ่านทางระบบพร้อมเพย์ให้เราเลือกที่เราสะดวกได้เลยค่ะ แล้วกรอกที่อยู่ที่สามารถติดต่อได้ ก็จะมีใส่บ้านเลขที่ หมู่ที่ หมู่บ้าน อาคาร กรอกซอย ถนน ใส่รหัสไปรษณีย์ แขวง ตำบล อำเภอ เขต และจังหวัดของเรานะคะ ส่วนที่ 2 ใส่ข้อมูลการประกอบอาชีพและการยืนยันผล หากมีนายจ้าง ให้ระบุชื่อที่อยู่ของสถานประกอบการของนายจ้าง ในกรณีที่ไม่มีนายจ้าง อาทิ อาชีพอิสระ ต้องยืนยันว่าได้รับผลกระทบดังนี้ ธุรกิจถูกปิดชั่วคราว ถูกสั่งพักงานหรือเลิกจ้าง เช่นลูกจ้างร้านทำผม แล้วร้านปิดบริการต้องถูกพักงาน มีผลกระทบต่อรายได้อย่างไร รายได้ลดลง ยังทำงานเหมือนเดิม แต่นายจ้างลดเวลาทำงาน ลดค่าแรง ลดเงินเดือน และหลักฐานอื่นๆ เช่น คนขับรถแท็กซี่ จะขอหลักฐานใบขับขี่ หรือสังกัดเป็นต้นค่ะ ส่วนที่ 3 ให้กดยืนยันอีกครั้ง แล้วก็ใส่รหัส OTP ที่ระบบส่งมาให้นะคะ เสร็จแล้วระบบจะตรวจสอบข้อมูลการลงทะเบียนของท่านเรียบร้อยแล้ว โปรดรอการแจ้งการยืนยันผลทาง SMS และอีเมลที่ลงทะเบียนไว้ หลังตรวจสอบข้อมูลเสร็จสิ้นค่ะ และหลังจากนั้นภายใน 7 วัน หากข้อมูลของท่านถูกต้องสมบูรณ์และเป็นจริง จะมีการโอนเงินเข้าบัญชีของท่านต่อไปค่ะ และทางช่องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ